สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกท่านค่ะ หากเพื่อนเพื่อนกำลังมองหาที่พักในอำเภอภูกระดึง บรรยากาศดีใกล้ชิดธรรมชาติแถมยังมาพร้อมกับกิจกรรมในที่พักวันนี้ เป็นเอกเรื่องเที่ยวจะขอแนะนำสามที่พักอำเภอภูกระดึง เมืองธรรมชาติสำหรับนักปีนเขายอดฮิต บรรยากาศดีอัปเดตใหม่ล่าสุดให้เพื่อนๆได้ไปตามรอยกันค่ะ บอกเลยว่าแต่ละที่สวยและปังสุดๆ จะมีที่ไหนบ้างตามไปชมกันได้เลยค่ะ ภูกระดึงแฟมิลี่ฟาร์มวิวมองเห็นยอดภูเขาภูกระดึงเป็นอีกหนึ่งที่พักที่สามารถมองเห็นทั้งวิวภูเขาและป่าสวนต้นหมากได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา สำหรับห้องพักมีทั้งหมด สิบ ห้องค่ะ มีโดมตอบโจทย์สายแคมปิ้ง ราคาเริ่มต้น ห้าร้อย บาทต่อคืน มีลานให้ปิ้งย่าง มีทั้งเป็นบ้านสไตล์มินิมอลพักได้สองท่าน อยู่ท่ามป่าต้นหมาก และโมเดิร์นพักได้ สี่ถึงหก ท่าน มีความเงียบสงบเหมาะสำหรับการพักผ่อนภายในห้องนอน บอกเลยว่าสะดวกสบายกว้างขวางมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน เหมาะสำหรับการชวนคู่รักหรือครอบครัวมาพักผ่อนมากๆค่ะ นอกจากนี้ทางที่พักยังมีในส่วนของห้องอาหารเปิดโล่งให้นั่งทานชิลๆริมน้ำกันอีกด้วย พร้อมบ่อตกปลาฟรีอาหารเช้า มุมถ่ายรูปเก๋ๆอีกเพียบพลาดไม่ได้ค่ะ มีที่สำหรับชาร์จรถไฟฟ้าฟรี แถมมีรถรับส่งไปที่ลานจอดรถอุทยานแห่งชาติภูกระดึงฟรี หากท่านต้องการที่จะพิชิตยอดเขาภูกระดึง ที่พักอยู่ห่างจากอุทยานแห่งชาติภูกระดึงเพียง สี่ กิโลเมตร สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ เก้า ห้า หก เก้า สาม เจ็ด หนึ่ง สอง สอง หรือ ศูนย์ แปด แปด ห้า ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สาม ศูนย์ ราคาเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย บาท ต่อด้วยบ้านทิพย์สุวรรณรีสอร์ทภูกระดึงโฮเทลที่พักภูกระดึงตั้งอยู่ในอำเภอภูกระดึงสำหรับใครที่อยากเดินทางมาพักผ่อนที่นี่แนะนำให้ปักหมุดมาที่ที่พักภูกระดึงบ้านทิพย์สุวรรณรีสอร์ทเข้าที่พักค่ะจะเดินทางง่ายสะดวกรวดเร็ว การตกแต่งของที่นี่เป็นแบบ loft style มีความผสมผสานกันระหว่างศิลปะตะวันออกพื้นที่ตกแต่งด้วยสีสันสะดุดตาเฟอร์นิเจอร์ไม้งดงามจริงๆค่ะ ในส่วนของห้องพักจะมีทั้งหมดกว่า ยี่สิบ ห้องค่ะซึ่งมีความกว้างขวางและเป็นส่วนตัวด้วยความที่ทุกห้องพักหันหน้าไปในทางเดียวกันหมดค่ะจึงมีความเงียบสงบตอนเช้าก็จะมีวิวหมอกยามเช้า เห็นแล้วใจฟูสุดๆเลยค่ะบ้านทิพย์สุวรรณรีสอร์ทเปิดให้บริการตลอดทั้งปี สอบถามเพิ่มเติมที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก สี่ แปด สี่ หนึ่ง เก้า หรือ ศูนย์ แปด หก แปด ห้า ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้า เพจที่พักภูกระดึงบ้านทิพย์สุวรรณรีสอร์ทตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ราคาเริ่มต้น หกร้อย บาทแล้วพบกันนะคะ อีกหนึ่งแห่งที่เราขอแนะนำภูน้ำฟ้ารีสอร์ทตั้งอยู่ในอำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย เป็นที่พักที่ตั้งอยู่บนเนินติดกับวิวห้วยยางมองเห็นวิวเทือกเขาภูกระดึงได้อย่างสวยงาม หน้าที่พักจะชมพระอาทิตย์ตกอยู่เหนือทะเลสาบน้ำจืดห้วยยางได้อย่างสวยงาม ที่พักเป็นบ้านไม้มีจำนวนหกห้องแต่ละห้องตกแต่งอย่างเรียบง่ายสะอาดสะอ้าน สะดวกสบายมีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน ทั้งเครื่องปรับอากาศ ทีวี ตู้เย็น ห้องน้ำในตัว พร้อมระเบียงชมวิว สำหรับราคาที่พักเริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทต่อคืน เต็นท์สำหรับสองท่าน เจ็ดร้อย บาทต่อคืน หากเอาเต็นท์มาเอง ก็สามารถกางได้ที่ลานสนามของภูน้ำฟ้าได้ โดยค่ากางเต็นท์ราคา สองร้อย บาทต่อคืน ภูน้ำฟ้ารีสอร์ท เหมาะสำหรับนักท่องเที่ยวที่ต้องการพักผ่อนก่อนขึ้นภูกระดึงหรือนักท่องเที่ยวที่ต้องการชมพระอาทิตย์ตกที่สวยงามบรรยากาศเงียบสงบร่มรื่นท่ามกลางธรรมชาติ สามารถนั่งพักผ่อนรับลมชิลๆกับบรรยากาศปิ้งย่างร้องเพลงบริเวณลานกิจกรรมหน้าห้องพัก ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แป หนึ่ง เจ็ด เก้า เก้า เจ็ด สาม เจ็ด เก้า เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับพิกัดดีๆที่เราหยิบมาแนะนำกัน ถ้าชอบหรือถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามถูกใจแฟนเพจเป็นเอกเรื่องเที่ยว กันด้วยจะได้ไม่พลาดเรื่องราวการท่องเที่ยวใหม่ๆอัปเดต จากพวกเราขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและลาไปก่อนสวัสดีค่ะ